สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับ
พบกับไอโอน
และอิมเอม
วันนี้เราจะมารีวิวไมคอนนี่หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งเป็นภาษาไทยก็คือ
ไอติมจิ๋ว
นี้ เวลาแกะกล่องอะข้างหลังมันจะมีรูให้เราแกะ
ได้
อันนี้แกะทีหลังนะ แต่ตอนแรกละเราจะมาแกะตรงนี้กันก่อนนะ แกะเลย ต้องแกะ
อือหือ พลักไส้ออกมา
นี่พอเราแกะเสร็จแล้วนี่เป็นแบบนี้
นี่คือโคนข้างในนี้มีโคน อันนี้ก็คือเป็นช่างไอติมนะ แล้วก็ต้องเทใส่เข้าไปในนี้
ส่วนอันนี้ก็เป็นที่โรยเหมือนเดิม
อืม
นี่พอเราเอาอุปกรณ์ออกมาเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเราก็ปิดตรงนี้ไว้แล้วเราก็มาเจาะรูตรงนี้
จะอ้วน มันก็จะมา
นี่ออกรูมาแล้ว
แกะ ส่วนโคนก็จะเป็นโคนจิ๋วแบบนี้ เหมือนขนมคอนเน่เนาะ
พอเราแกะมันก็เป็นแบบนี้เนาะ
ส่วนอันนี้เราก็จะมาแกะกันก่อน
วางไว้
พิมขอรสช็อกโกแลตกับรสสตรอเบอรี่นะ
งั้นทุนเอารสนมกับรสช็อกโกแลต
ครบคนพอดี
นี่เอาสองอัน อย่าทิ้งไป
ของทุนอีกอันหนึ่งเนาะ ของอิ่มมีแล้ว
อันนี้ที่เราเอารูออกก็เพราะว่าเราจะ
เสียบเข้าไป
เสียบมันเข้าไปนะ
อยู่แค่เสียบด้วย
เสียบอันนึงก่อน อันนี้เราก็จะพับมันไปได้ แล้วเรามาเริ่มแกะเลยเอารสนมก่อนดีกว่า
นมของอิ่มสตรอเบอรี่ก่อน
อันนี้ระวังด้วยนะอาจจะ
เอ้ย
หันไม่ได้ อันนี้ผู้ปกครองควรอยู่ใกล้ๆด้วยนะ
เพื่อ
ไม่ก็ผู้ปกครองหันไป เสร็จแล้วเราก็จะมาบีบกันเลย
บีบถ้าใครถนัดแบบ
แล้วแต่
คล้ายไอติมก็ทำแบบไอติมไปเลยถ้าใครไม่ค่อยถนัดก็ไม่เป็นไร ทำแบบอื่นได้
เราจะ
เนาะ เพราะว่ามันจะยาก
มาเลย
อันนี้ก็จะหั่นยากแล้วก็
อุ้ยไหลมาแล้ว
นี่ไหลลงมาเลย เนาะ
เห็นแล้วอยากจะกินไส้ บีบมันออกมาให้หมดเลย
บีบลงมาเลย
บีบอยู่อย่าเร่ง มันแข็ง
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเกล็ด สีหลากสีเหมือนเดิมเนาะ
บีบลงมาอีก
อ้าเย่ มันอยากกินไอติมจิ๋วอ้าวจะกินแล้วนะ
โคนมันจะมี4อัน เนาะ
จะกินแล้วนะ อ้าวน้ำน้ำ
อุ้ยเอ๊ะมันดูสิมันม้วนออกมาแล้วเนี่ย
โอ้โห ฮะ ขอกินแล้วนะ โอ้โห
อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เพราะว่าเด็กๆทำให้คนเป็น ส่วนหนูก็จะกินล่อ อ้ำงำงำงำกินไปแล้ว หนูกินไปแล้ว
เราได้แบบนี้แล้ว
ตลกดี
<laughs> เราได้แบบนี้แล้วนะ
นี่ตลกดีเนาะ
เละหน่อย
เละตุ้มเป๊ะ
ใครอยากจะโรยเกล็ดก็โรยได้ถ้าใครไม่ชอบกินเกล็ดหรืออะไรอย่างนี้ก็
ไม่ต้องโรย
ไม่ต้องโรย
แต่สำหรับหนูหนูโรยเลยค่ะผม
อันนี้ ไม่ชอบกิน ก็กินแบบไอติม
แต่หนูชอบกินมากเลยเอาไปเลย ฮันนี่หนูอยากกินน่ะพี่อุ่นน่ะ
อร่อย งั้นเอ็มฝากดิ
อ้าวขอกินด้วยนะ
อร่อย นะ จับดิ
กินคนกระจ้อยกระจ้อย อร่อยดีจัง เอ้ย
ได้ออกมาแล้ว
อร่อยดีจัง
เสร็จแล้วเราก็บีบเลย อันนี้นิ่ม ก็เลยแต่อันไหนนิ่มก็บีบง่ายอันไหนแข็งก็บีบยาก นี่นิ่มมาก โอ้โห ไส้เยอะกว่าเลย ที่เหลือก็ไปกินละ นี่ต่อไปเอ็มจะโรยใช่ไหม
ใช่ โรยแต่ยามด อ้าว
หั่นก่อน เอ็มถือสิ
ไหลมันจอกเลย
หั่นออกมาแล้ว
มันเป็นสี จอให้ผู้คนดูก่อน
อันนี้คือผลที่ได้จากการโรยเมื่อกี้
เอาไปเลยของพี่เอ็ม
แต่สวยกว่าเมื่อกี้
โอ้ขี้เหร่กว่าอีก
คราวนี้เราก็มาโรยเลย โอเค เท่านี้ก็ได้แล้ว
ไอติมสุดอร่อย
กินต่อ
กินไอติมเลย
เหมือนไอติมมากแต่ไอติมนี้ไม่ละลาย
ทิ้งไว้1 เดือนมันอาจจะเสียก่อนก็ได้
โอ้ย1 เดือนเลยเหรอ
แต่มันไม่ละลาย
1 เดือนมันจะเสียแต่มันไม่ละลาย คิดได้ สำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กดแชร์ กดไลค์ กดสับปะรดไม่ใช่ กดสับปะรดไม่ใช่ กด subscribe ไม่ใช่ ถูกแล้ว กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
แล้วเนี่ย มันจะโอ้โหง่ายมากครับเนี่ยเขียนได้นะครับ คือพูดง่ายเนี่ยเราไม่ต้องมีมือก็ได้ฮะใช้ตัวนี้แทนนะครับดูครับจะหยิบอะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าใหญ่เราต้องใช้2มือนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยใช้แทนมือเราได้เลยครับ